กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน กับข้าวบ้านวันนี้ส้มตำลาว วัตถุดิบกระเทียมมะเขือเทศมะนาวพริกมะละกอ สับสับซอยซอยเส้นมะละกอตามใจชอบ เริ่มต้นด้วยกระเทียมพริกจินดาแดง ผงชูรสใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่บ่แซ่บเลยอย่าไปกลัวหัวล้าน น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บแล้วแต่ชอบ ใส่เส้นหมักหุงลงไปไม่ต้องเยอะกันฟง โขลกให้เข้ากัน อย่าให้เข้าตา ว่าซาน ตามด้วยมะเขือเทศ มะนาว น้ำปลา ปลาร้า มะเขือเทศราชินี หรือใครมีมะเขือเขือใส่มะเขือเขือ ใครมีมะเล่นใส่มะเล่น ใส่เส้นหมักหุงที่เหลือลงไป แล้วตำให้ประดุจว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของคุณ เสียงขูดครกเท่านั้นที่จะบอกความเป็นอีสานในตัวคุณ เสร็จแล้วจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟ พร้อมสแต็กเรียกมาแดกปานเรียกผี เว้ายากเว้ามึนแท้สู ตำส้มหมักหุ่งหอยนางรมกับกระถินคือเข้ากัน กับกุ้งเผาแดกยากชิบหาย แต่โคตรอร่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีขอบคุณครับ